คอมเมนต์นี้บอกว่าสวัสดีครับอาจารย์เจี๊ยบผมอยากเห็นอาจารย์ทำคลิป con 1ถึง con 3เลยครับรอชมขอบคุณครับ นี่พวกมึงกล้าขอกูขนาดนี้เลยเนี่ยกล้าขอกล้าให้จัดไปดิ ครับสำหรับคอมเมนต์ของท่านนี้เนี่ยขอ ดูทำคลิปยิงปืน3 condition ให้ดูหน่อย ก็คือคราวนี้ เราต้องเข้าใจให้ได้ก่อนว่า con 1 con 2 con 3ที่ผมจะเล่าต่อไปเนี่ยเราเข้าใจกันในวงกีฬา เราเข้าใจกันในวงกลุ่มปืนต่างๆ แต่ก็ยังมี บางหน่วยงานเจ้าหน้าที่เขา con 1 con 2 con 3เขาเพี้ยนไปจากเราหน่อย ดังนั้น ถ้าเกิดคุณดันไปคุยกับใครเข้าแล้วเขา พูดมาว่า con 1 con 2เขาดันไม่เหมือนกับเราเนี่ยก็อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะฮะ ก็ลองฟังเขาก่อนเอ๊ะว่าเขาปฏิบัติหน้าที่เขา con 1เขาแปลกกว่าเรายังไง con 2ได้แปลกกว่าเรายังไงนะฮะ อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วไปเถียงเอาให้ชนะให้ได้ไม่มีประโยชน์อะคุณ ลองฟังเขาก่อนเผลอๆจะได้มิตรเพิ่มมาอีกคนเผลอๆจะได้ความรู้ใหม่ๆมาว่า อ๋อเขาปฏิบัติหน้าที่ con 1 con 2 con 3เขาแตกต่างกับเราอย่างนี้โอเค แต่ที่ผมจะทำให้ดูวันนี้ก็คือ con 1 con 2 con 3ที่เข้าใจกันในวงกีฬาทั่วไปคือ 1ปืน condition 1ปืนบรรจุพร้อมขึ้นลำเก็บเข้าซอง condition 1 condition 2ปืนบรรจุ ไม่ขึ้นลำเก็บเข้าซองเลย condition 3ล่ะปืนไม่บรรจุ อยู่อย่างนี้เลยพอปี๊บก็ต้องกระแทกขึ้นลำยิงเอา เดี๋ยวผมจะทำ3 condition ให้ดู condition ละ2นัด โอเคพร้อมนะครับ อันแรก condition 1 shooter load and make ready ปืน condition 1ปืนบรรจุ พร้อมขึ้นลำ มี safe เข้า safe และเก็บเข้าซอง Are you ready? Stand by. Safe และเก็บเข้าซองใหม่ครับเวลา 1.07 Are you ready? Yes. Stand by.
เวลา 1.09 อ้าว condition 1ผ่านไป If you finish unload and show clear slide forward pull trigger and holster ต่อไปเป็น condition 2 condition 2 ปืนบรรจุไม่ขึ้นลำ Make ready condition 2 ปืนบรรจุไม่ขึ้นลำเก็บเข้าซองเลย แต่อย่าลืมทวนการกระทำของเราว่าปืนเราอยู่ในสภาวะ condition 2 มันบรรจุแต่ไม่ขึ้นลำไว้ เพราะบางทีเอาเข้าจริงอะดรีนาลีนพุ่งคือชักขึ้นมา กูยิงเลยป้องป้องป้องก็ปืนอยู่ในภาวะ condition 2 บรรจุแต่ไม่ได้ขึ้นลำไว้ ดังนั้นเราต้องทวนความจำว่าเมื่อใดก็ตามที่เราชักออกมา เราจะต้องขึ้นลำก่อนยิงนะครับ ปืน condition 2 บรรจุแต่ไม่ขึ้นลำพร้อม Are you ready? Stand by. กดแม็กไปไหมลั่น condition 2อีกครั้งนะครับ ปืนบรรจุไม่ขึ้นลำ Make ready ปืนบรรจุแล้วไม่ขึ้นลำ Are you ready? อ๋อเวลา 1.39 เมื่อกี้ Are you ready? Stand by. ครับ เวลา 1.34 นะฮะ If you finish unload and show clear ต่อไปเป็น condition 3 condition 3 ปืนไม่บรรจุ ปืนไม่บรรจุ บางครั้งเราไปแข่งในสนามเขาก็จะมีโจทย์ให้เรา อย่างเช่น stage นี้คุณอยู่ในฐานที่พักแล้วก็มีโจรมาบุกปืนคุณเก็บไว้ในลิ้นชักบางครั้งก็ condition 3ปืนก็ไปวางในลิ้นชักพร้อมแม็กแต่ไม่ได้บรรจุไว้ หยิบขึ้นมาบรรจุขึ้นลำและยิง แต่คราวนี้ถ้ามันอยู่อย่างนี้ก็ชักออกมางี้ประกอบขึ้นลำและยิงเลย condition 3 2 นัด Shooter make ready Condition 3ไม่ต้องทำอะไร เพราะมันปืนไม่บรรจุ เราก็อาจจะเช็ค เอ้ยไอ้นี่อยู่ดีเปล่าวะดึงแม็กนี่มาหน่อยให้มันปั๊บง่ายๆ โอเค <coughs> Are you ready? Stand by. If you finish unload and show clear. If you slide forward, kick hammer down and holster. Condition 3 อีกนัดหนึ่งครับ Shooter make ready. Are you ready? Stand by.
If you finish, unload and show clear. Slide forward, kick hammer down and holster. เวลา 1.87 ครับ ครับผมก็จบไปแล้ว3 condition กับท่านที่ขอมานะครับ อย่าลืมทวนสถานภาพของปืนเรานะฮะว่าปืนเราเนี่ยอยู่ในสถานภาพอะไรที่เราบรรจุแล้วก็ใส่ไป ปืนเราชักออกมาสถานภาพปืนพร้อมใช้เลยไหมใน con หนึ่งปืนพร้อมใช้ชักออกมายิงได้เลยไหมนะครับอย่าลืมทวนสถานภาพของปืนเราหรือปืนของเราอยู่ใน con สองบรรจุไว้แต่ไม่ขึ้นลำชักออกมาเราต้องขึ้นลำหน่อยแล้วยิงไหมหรือสามปืนเราไม่ถูกบรรจุเลย ชักออกมาต้องประกอบแล้วขึ้นลำยิงไหมอย่าลืมทวนสถานภาพของปืนเราเมื่อกลับเข้าในซอง เพราะเวลาชักออกมาเราจะได้ทำมันออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้ขอบคุณสนามยิงปืนไซโยกนะครับ ก็ร่มรื่นดีวันนี้ฟุกมากนะครับ ลากันไปก่อนเจี๊ยบไซก้า สวัสดีครับ
This is crazy rhythm show. Da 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 da. 소리 지르는 네가 음악이 비치는 네가 이제 지키는 네가 챔피언.